สวัสดีค่ะ ไป วันนี้เราไปเที่ยวกัน ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไป
และก็ได้มาถึงสถานที่แรกนะครับ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อมเหสัก ซึ่งศาลเจ้าพ่อมเหสักนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชนบท บ่ว่าสิเป็นการขอพรนะครับ ในหน้าที่การงาน ในโชคลาภ ในเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ฮู้กันว่า ลูกหลานอำเภอชนบทให้การเคารพสักการะเจ้าพ่อนะครับ ซึ่งทุกๆปีในวันสงกรานต์นะครับ จะมีการเคารพสักการะเจ้าพ่อครับ หลังจากเคารพสักการะเจ้าพ่อมเหสัก ขับรถมาในหมู่ที่ 1 ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอชนบท ซึ่งเฮาก็อยู่กับวัดบึงแก้วนะครับ ซึ่งวัดบึงแก้วนี่เป็นสถานที่สำคัญของอำเภอชนบทอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่ามีฉิมนะครับ ฉิมทึบแบบพื้นบ้านอีสานนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ท่านเกษตรอำเภอนะครับก็นำทัพเข้ามานะครับ ย่างมานะครับ ย่างมานำกันนะครับ เข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งก็เป็นผนังนะครับ ซึ่งบ่งบอกได้เลยว่าสถานที่นี้มีความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์นะครับ อายุมากกว่า 100 ปีนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณภายในฉิมนะครับ ซึ่งได้มีการกราบไหว้ขอพรนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเจ้าของนะครับ และบริเวณรอบฉิมนะครับ ก็ได้ตกแต่งด้วยตุงนะครับ และโมบายต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะครับ และนอกจากนั้นสถานที่สำคัญในวัดบึงแก้ว นั่นก็คือโบสถ์ ซึ่งไฮไลท์สำคัญเลยก็คือการลอดสะดือโบสถ์ โดยที่สิเฮ็ดให้เป็นสิริมงคลในชีวิต โดยท่านเกษตรอำเภอสุพิญญาสิพาเฮาไปลอดสะดือโบสถ์
ระวังหัวกันเด้อ สามรอบแล้วค่ะ
และที่ขาดบ่ได้เลยสำหรับคนที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นั่นก็คือการมาสักการะเจ้าแม่ตะเคียน
สิ่งที่จะไม่มีลูกหนีไปจากบ้าน ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้เจอสิ่ง ที่แคล้วคลาดจาก
หลังจากบูชาเจ้าแม่ตะเคียนแล้ว ภารกิจสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือ แป้ง เอามาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวท่านเกษตรอำเภอสิอธิบายให้ฟัง
พอเรามาสักการะเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วนะคะ ทีนี้เจ้าแม่ตะเคียนทองจะเด่นจะดังในเรื่องโชคลาภเพราะฉะนั้นเรามาเราก็ขอ ก็เอาแป้งนะคะ มาลูบมันก็จะมีตัวเลขอย่างนี้นะคะ เนี่ยให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าที่ลูบไปแล้วเนี่ยเป็นเลขอะไรนี้ดูตามนี้นะคะที่บางคนก็อาจจะเป็น3เป็น2ก็แล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับใครมีโชควาสนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่จะได้โชคลาภนะคะ เพราะฉะนั้นขอเชิญมาท่องเที่ยวนะคะ วัดบึงแก้ว วัฒนธรรมที่เก่าแก่ของอำเภอชนบทเป็นจุดที่น่ามาสักการะนะ
และสถานที่ต่อไปนะครับ นั่นก็คือวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝาย โดยแม่สุภานีประชากุลของเราเนาะครับ ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการสาวไหมนะครับ เป็นการเลี้ยงไหม ได้ผลิตภัณฑ์มาแล้วเอาไปเฮ็ดจั่งใดต่อ ซึ่งผ้าไหมมัดหมี่เนี่ยจะมีความสวยงามเนาะครับ แม่สุภานีบ่ได้เป็นแค่นั้น ก็คือมีการให้เมืองงานนะครับนิทรรศการ แสดงผลงานนะครับการปั้นหมี่ปั้นไหมนะครับ การตำไหมนะครับและอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ จากแม่สุภานีนะครับผ้าไหมมัดหมี่นี่งามหลายอีหลีนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ มาเลือกชมเลือกซื้อได้เลย แล้วก็มีการเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับ เป็นอาหารจากผลผลิตทางการเกษตรพะนะเพิ่นว่าเนาะมีหลากหลายแล้วก็ภูมิใจนำเสนอเลยหอยเชอรี่สีทองแซ่บหลายครับ หลังจากไปชมผ้าไหมกินข้าวอิ่มๆแล้วก็มาเลือกซื้อครับ เขาบอกว่าผักบ้านหัวฝายนี่เป็นผักที่ปลอดสารพิษ ผลิตโดยเกษตรกรนะครับกะหล่ำปีหัวใหญ่ๆเนาะแล้วก็มีผักหลากหลายนานาชนิดครับ ครับหลังจากซื้อผักแล้วแล้วสถานีต่อมานะครับ นั่นก็คือวนอุทยานภูหันภูละงำครับ ซึ่งวนอุทยานภูหันภูละงำนี่มีเนื้อที่ประมาณ 6,000 กว่าไร่เด้อครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เนาะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ในป่าละงำนะครับ ป่าละงำนี่สิติดกับตำบลห้วยแกนะครับ ไปฮอดตำบลวังแสง ซึ่งมีสถานที่สำคัญนำกันนั่นก็คือ เกิ้งจ้องพะนะเพิ่นว่า ที่ต่อมาก็คือภาพเขียนสีโบราณ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดแรก
ที่ต่อมาก็คือเกิ้งย่าหมาเป็นจั่งใดไปชมเลยครับ
เครื่องจ้องนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันว่าความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติเนี่ยมันขนาดไหนกันนะคะ เชิญนะคะ
และนอกจากเกิ้งจ้อง เกิ้งยามาและก็ภาพเขียนสีโบราณนะครับ ก็ยังมีแคมปิ้งนะครับ และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เป็นสถานที่สำคัญของภูหันภูละงำนะครับ ผ่านมาบ่จักนาทีนะครับก็ถึงเวลานะครับ ตะวันสิลับฟ้าเฮาสิพามาเมิงดูตะวันที่หนองกองแก้วนะครับ ซึ่งหนองกองแก้วนี่มีเนื้อที่ประมาณ 4,000 ไร่นะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีความสำคัญของอำเภอ Chonnabot เลยนะครับ ตะวันนี่สวยงามมากเลยครับ ไปเมืองกันเลยครับ
ตะวันหนองกองแก้ว
หลังจากไปท่องเที่ยวมาเบิดมือนะครับเฮาต้องเพิ่มพลังด้วยการเดินตลาดนัด ซึ่งตลาดนัดของ Chonnabot ของเฮานะครับ จะเปิดทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับ มีข้าวของหลากหลายบ่ว่าสิเป็นส้มตำน้ำส้มนะคั้นนะครับผักมากมายนานาชนิดเนื้อย่างนะครับ และอีกหลายอย่างนะครับ สุดท้ายนี้ ผมขอเป็นตัวแทนสำนักงานเกษตรอำเภอ Chonnabot ขอฝากการท่องเที่ยวของอำเภอ Chonnabot ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ